บางท่านบางอาจารย์ให้เอาลมไปไว้ที่ปลายจมูกหรือทรวงอก แล้วจับลมให้อยู่ณที่นั้นที่นั้น ดังนี้ เท่าที่ฝึกหัดมาไม่ค่อยได้ผล ถึงได้ผลก็เป็นไปในทางลบ เช่น แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก หรือเจ็บขมับปวดศีรษะเป็นต้น แล้วก็ท้อแท้เสียไม่อยากทำอีกเลย เป็นที่น่าเสียดายมาก นับว่าเสียคนที่ตั้งใจปฏิบัติกันจริงๆจังๆไปอีกคนหนึ่ง ถ้าผู้ภาวนาอานาปานสติเอาลมเป็นคำบริกรรมว่า อานาปานสติ อานาปานสติ กั้นลมหายใจแล้วค่อยๆระบายลมนั้นออกมา แล้วกั้นลมหายใจนั้นใหม่ แล้วค่อยผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ดังนี้สัก 2-3 หน แล้วกำหนดเอาต้นลมที่มันจะหายใจออกนั้น ก็จะจับเอาจิตของตนได้เลย แล้วจะปล่อยวางอาการทุกอย่างของลม จับเอาแต่จิตตัวเดียว เป็นอันว่าฝึกหัดอานาปานสติกรรมฐานได้แล้ว การหัดทำสมาธิโดยใช้คำบริกรรมทุกๆอย่าง ไม่ว่าพุทโธพุทโธ อรหังอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง ยุบหนอพองหนอ ยุบหนอพองหนอ อานาปานสติ อานาปานสติ หรือมรณังมรณังก็ตาม ความประสงค์ก็ต้องการให้จิตรวมลงเป็นสมาธิ จิตแน่วแน่รวมเป็นอันเดียวเหมือนกันทั้งนั้น